สวัสดีครับ แฟนเพจกีฬาเดลินิวส์ทุกท่านครับนี่คือรายการไฟต์คลาสสิกครับรายการที่จะนำเอา ศึกมวยโลกแห่งความทรงจำในอดีตครับกลับมาย้อนรำลึกความมันและความคลาสสิกกันอีกครั้งทุกวันพุธนะครับทางเพจกีฬาเดลินิวส์นะครับ สัปดาห์นี้ครับขอนำแฟนเพจกีฬาเดลินิวส์ทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อว่า ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วนะครับในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับศึกป้องกันแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของสมาคมมวยโลกนะครับหรือว่า ดับเบิลยู บี เอ เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกครับแสน ส.เพลินจิตครับแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยนะครับก็เดินทางไปชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกเป็นครั้งที่หกนะครับเจอกับนักชกขวัญใจเจ้าถิ่นครับฮิโรกิ อิโอกะนะครับวันนั้นชกกันที่สังเวียน พรีเฟคเจอรัล ยิมเนเซียม นะครับในนครโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วครับ แสน ส.เพลินจิตครับแชมป์โลกชาวไทยได้รับการแนะนำตัวไปไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ส่วนนี้ครับคือผู้ท้าชิงครับขวัญใจ ชาวญี่ปุ่นครับฮิโรกิ อิโอกะอดีตแชมป์โลกสองรุ่นนะครับ เป็นแชมป์โลกมาตั้งแต่รุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์ของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ครับ รุ่นสตรอเวทนะครับ ดับเบิลยู บี ซี เขาเรียกชื่อรุ่นแบบนั้นครับก็ตั้งรุ่นมา ปั๊บนี่อิโอกะเป็นแชมป์โลกคนแรกเลยครับเอาชนะคะแนนใหม่ธนบุรีฟาร์มนะครับตอนนั้นอายุยังไม่เต็มสิบเก้าเลยครับ นะได้แชมป์โลกตั้งแต่อายุยังน้อยครับแล้วก็ยังเป็นสถิติแชมป์โลกที่อายุน้อยที่สุดของญี่ปุ่นจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แต่ว่าในในเวลาต่อมาอิโอกะก็มาเสียให้กับนภาเกียรติวันชัยครับ ต่อยกันอย่างโชคโชนถึงสามครั้งนะครับครั้งแรกเสมอแบบด้านเมฆครับ ครั้งที่สองนภาชนะคะแนนและครั้งที่สามนี่ต่อยถึงน็อกครับอิโอกะ แพ้ที เค โอ นภาไปในยกที่สิบเอ็ดนะครับหลังจากนั้นมาได้แชมป์โลกหนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับรุ่นจูเนียร์ฟลายเวทนะครับของสมาคมมวยโลกหรือว่า ดับเบิลยู บี เอ ครับเอาชนะคะแนนมวงวูยูนะครับ แต่ว่าในเวลาต่อมาก็เสียคืนให้เจ้าของตำแหน่งเดิมไปครับ แพ้มวงวูยูนะครับเสียตำแหน่งคืนไปแล้วก็ก่อนหน้าที่จะขึ้นมาชิงกับแสนนี่ก็มีโอกาส ได้ชิงแชมป์โลกในรุ่นฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี เอ นี่มาครั้งหนึ่งแล้วนะครับเจอกับเดวิดกรีแมนครับแต่ว่า สู้ความแข็งแกร่งกรีแมนไม่ไหวครับแพ้น็อกไปนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อย เก้าสิบสาม หรือว่าสองปีก่อนหน้าไฟต์นี้นะครับแล้วก็วันนี้ครับในวันนั้นนี่มีโอกาสได้ขึ้นชิงแชมป์โลกอีกครั้งครับเจอกับแสน ส.เพลินจิตครับเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกชาวไทยนะครับซึ่งโอ้โหชั่วโมงนั้น กำลังห้าวสุดๆครับอายุยี่สิบสามนะครับ แสนในวันนั้นครับปีนี้นี่สี่สิบเจ็ดแล้วนะครับแสน ขึ้นยกที่สองนะครับแสนนี่ได้แชมป์โลกมาจากเดวิดกรีแมนนั่นเองนะครับ ได้แชมป์โลกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับหรือว่า สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับหนึ่งปีก่อนหน้าไฟนี้ครับ แล้วก็ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกมาห้าครั้งครับเจอแต่กระดูกขัดมันทั้งนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นเฮซุสโรฮาสครับอะคิเลสกุสแมนคิมยองกังสามคนนี้อดีตแชมป์โลกทั้งสิ้นครับ รวมถึงชนะซิเกลดานี่นูเนสนะครับแล้วก็ชนะคะแนนอีวานเจลิโอเปเรส แล้วก็ไฟนี้ครับบินมาที่โอซาก้าครับมาป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกกับอิโอกะ ยกที่สองแล้วนะครับ นี่เป็นการ ออกนอกบ้านไปชกต่างแดนครั้งแรกในชีวิตของแสนเลยนะครับต้อง ต้องบอกว่านี่ก็เป็นไฟสำคัญครับ ตามข่าววันนั้นนี่บอกว่าโอ้โห ก่อนชกนี่แสนค่อนข้างจะเครียดครับมีอาการนอนไม่หลับด้วยนะครับว่ากันอย่างนั้น แต่ว่าขึ้นมาบนเวทีนี่ก็โอ้โหใส่กันเต็มที่ครับ แสนวันนั้นอายุ ยี่สิบสาม นะครับปีนี้ก็ สี่สิบเจ็ด แล้วครับ ชีวิตความเป็นอยู่ในปัจจุบันก็ เรียกว่า รับราชการเป็นลูกจ้างชั่วคราวครับอยู่แถวๆปทุมธานีบ้านเกิดนั่นแหละครับ ก็ชีวิตความเป็นอยู่ตามอัตภาพครับ สักไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาว่า ประสบมรสุมชีวิตค่อนข้างจะย่ำแย่ครับ ก็มี เรียกว่าอาการข้างเคียงมาจากการชกมวยนะครับมีเบลอเบลอมีพูดลิ้นคับปากนิดหน่อยครับ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งมีปัญหาชีวิตครับก็ดื่มค่อนข้างจะหนักแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ อยู่เป็นอยู่ตามอัตภาพครับในวัย สี่สิบเจ็ด ปีนะฮะสำหรับแสนหรือว่าชื่อจริงนี่คือคุณสมชายเชิดฉาย นะฮะส่วนอิโอกะวันนี้นี่ก็เข้าขั้นมหาเศรษฐีไปแล้วครับเป็นเจ้าของโปรโมชั่นมวยนะครับแล้วก็มีนักมวยดีๆในสังกัดมากมายครับโดยเฉพาะหลานชายตัวเองนี่นะครับคาซุโตะอิโอกะก็เป็นระดับแชมป์โลกเหมือนกันนะครับ ยกที่สามนะครับมวยคู่นี้ อิโอกะวันนั้นก็ยี่สิบหกครับวันนี้นี่อายุห้าสิบแล้วนะครับ แสนนี่ยกสามนี่เริ่มจะเปิดเกมแล้วครับอ่าโดนดันเสียหลักไปหน่อยหนึ่งครับ เริ่มจะเปิดเกมสู้แล้วครับแสน อืมเอาครับแสนตัดล่าง มาท้องเอวคอดคอดเอวกิวกิวอย่างนี้โดนท้องต้องดูครับเป็นยังไงครับอิโอกะแสนเบียดติดติดเลยครับยกที่สี่ครับ ลุยเข้าไปครับแสนโดนซ้ายแสนไปหมัดหนึ่ง แสนนี่ประเภทบุญอ่ะบุญก็ได้บูก็ดีครับ มาไฟนี้นี่เปิดเกมถึงยกสี่นี่ออกมาบูเลยครับ fighter ครับ ในช่วงแรกๆที่ได้แชมป์โลกนี่ไม่ว่าจะเป็นไฟที่ชิงกับกรีแมนหรือว่าไฟที่ป้องกันตำแหน่งนะครับก็ เป็นประเภทจังหวะฝีมือครับโอ้โหได้รับฉายาว่าโผนสองครับ เชิงชกจังหวะฝีมือนี่ ละไม้คล้ายกับ ตำนานแชมป์โลกคนแรกของประเทศไทยก็คือโผนกิ่งเพชรครับ โดยเฉพาะลูกยับซ้ายนะครับแล้วก็ที่ แทบจะเคาะแบบออกมาเลยก็คืออัปคัตระยะประชิดนะครับเดี๋ยวดูกันให้ดีครับนี่ครับงัดไปแล้วครับหมัดหนึ่ง งัดอีกหมัดหนึ่งแสนอัปคัตซ้าย ยกที่สี่นะครับเริ่มจะ เปิดเกมเร็วมาตั้งแต่ยกที่แล้วนะครับยกนี้ก็ เดินติดๆเลยครับแสนตัดล่างขวาอีกหมัดหนึ่ง โยกะพยายามจะ สาวหมัดสู้นะครับ ไม่ ไม่มีไม่ เรียกว่าไม่ตีกันเชียงด้วยครับโยกะปักหลัก ปลายเท้าชนปลายเท้าเลยครับโดนขวาแสนนะหมัดหนึ่ง แสนโอ้โหงัดอัปคัตเอาแล้วครับเริ่มจะ ต่อยแบบเป็นเนื้อเป็นน้ำเลยครับแสน โดนชักชักนิ่งเลยครับโยกะเนี่ยแต่ว่าแข็งใจบวกออกมา โอ้โดนตัดล่างเยอะๆครับเอวชักอ่อนแล้วครับโยกะโดนซ้ายไปอีกหมัดหนึ่งอัปคัตซ้ายอีกหมัดหนึ่งโดนซ้ายหมัดนี้ครับโอ้โหผงะไปเลย โดนเยอะจริงๆครับช่วงท้ายของยกสี่เนี่ยนะครับแฟนมวยชาวญี่ปุ่นก็ให้กำลังใจกันน่าดูครับ ยิงขวาครับโอ้โหแสนลูกนี้เต็มๆครับผมกระจายเลยครับโยกะ ชักชักนิ่งครับเอาละครับขาชักอ่อนเลยครับโดนติดๆกันครับ โดนซ้ายแสนอีกหมัดหนึ่ง โอ้โหยกนี้นี่โดยเฉพาะช่วงนาทีที่ผ่านมานี่เรียกว่าเหมาครับแสนโดนขวาไปอีกหมัดหนึ่ง ขวาอีกหมัดหนึ่งโอ้โหโยกะ ว่าแต่ใจแกนี่ก็ต้องเรียกว่าหัวจิตหัวใจนี่ล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับ ยังยืนอยู่ได้ครับ ท่าตลอดนี่ก็ต้องถือว่าไม่ธรรมดาครับโยกะ แสนยิงหนึ่งสองหมดยกครับ คืนยกห้าครับ แสนยกที่แล้วนี่เรียกว่าเหมาก็ว่าได้ครับ เปิดเกมต่อครับแสนยกที่ห้า มาเป็นมวยไฟเตอร์เลยครับแสน โดนต่อโดนครับคุณทีผมทีไปเลยครับ ก็ นี่แหละครับเรื่องของสไตล์การชกนี่แหละครับแหม ลงทุนครับโดยเฉพาะไฟต์หลังๆนะครับก่อนที่จะเสียแชมป์โลกนี่แสนโดนเยอะครับ ไม่เป็นที่น่าแปลกใจครับว่าแหมหลังชกนี่ก็จะมีอาการ ลิ้นคับปากหน่อยครับแสนมีอาการเมาหมัดนิดๆนะครับ แต่ว่าก็เอาละครับ ให้กำลังใจกันต่อครับเอาละครับแสน มิชชาวเพลินนะครับผู้ตัดสินบนเวทีวันนั้นครับ ในชั่วโมงนั้นก็ต้องถือเป็นอันดับต้นๆของโลกเหมือนกันนะครับ ไมค์ไทสันกับอีเวนเดอร์โฮลิฟิลเอ่ออีเวนเดอร์โฮลิฟิลไฟต์แรกนี่ห้ามมาแล้วครับ ปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้วนะครับมิชชาวเพลิน มาเมืองไทยก็เคยนะครับ เคยมาห้ามวีรพลกับนานาคอนดูครับแล้วก็ โรเซนโดอาวาเลสกับสงครามปอปอินเนี่ยครับก็มิชชาวเพลินนี่ก็เคยมาเมืองไทยแล้วครับ ยกห้านะครับแสนยังเปิดเกมครับ โยกะนี่ พยายาม อัปคัตพยายามสาวหมัดสู้เต็มที่ครับแต่แสนนี่ยิ่งต่อยยิ่งโดนยิ่งเดินครับ โดนขวาแสนไปเต็มๆเลยครับโอ้โหหน้าหงาย คืออิโอกะต่อยเท่าไหร่นี่แสนไม่ยี่ราครับไม่สะดุ้งไม่สะเทือนครับ แต่ว่าพออิโอกะโดนของแสนเข้าไปบ้างนี่แหมเริ่มโหยครับ ทั้งที่แสนนี่ก็ไม่ใช่ เรื่องพลังกำปั้นนี่ก็ไม่ใช่จุดเด่นอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นประเภทต่อยไม่หยุดนะครับ สถิติน็อกเอาท์นี่ค่อนข้างน้อยครับ แต่ว่าเกมยาวนี่ แสนนี่ไม่กลัวใครเหมือนกันครับอัปคัตซ้าย ลวงทองนี่อิโอกะงอเป็นกุ้งตลอดเลยครับโดนแต่ละยกแต่ละยกนี่หลายสิบหมัดนะครับโดนอีกแล้ว อัปคัตอัปคัตนี่ครับนี่แหละครับเชลชวนชิมอีกลูกหนึ่งของแสนนะครับ ต่อยได้สวยงามครับอัปคัตอีกหมัดหนึ่ง โอ้โหงัดขึ้นมาเนี่ยครับทะลุกาดนี่ ปากคอแตกไปหมดแล้วครับอิโอกะ พยายามจะหมุนออกมานอกเชือกตัดซ้ายลำตัวไปหมัดหนึ่ง นี่ครับก็ โผนสองครับแสน หมดยกนะครับดูกันต่อ ยกที่หกนะครับ ลุยมาสามยกเต็มๆครับยกสาม สี่ ห้าครับยกหกเหมือนว่าแสนจะออกมาผ่อนซะหน่อยครับ อยู่วงนอกครับยืนแยบยาวๆครับผ่อนลมหายใจสักนิดครับ อิโอกะก็ แหม โดนลุยมาสามยกเต็มๆครับยกนี้ค่อยได้หายใจหน่อยครับ แต่ว่าปากคอนี่เจอไปหมดแล้วครับโดนอัปคัตของแสนโดนขวาไปอีกหมัดหนึ่ง แสนนี่ถึงวันนั้นนี่ชนะรวดมายี่สิบสองครั้งนะครับสถิตินี่น็อกแค่ห้านะครับ ส่วนอิโอกะนี่ชนะยี่สิบเจ็ดแพ้สี่เสมอหนึ่งครับน็อกสิบสี่ เอาละครับอิโอกะมาเป็นชุดเหมือนกันครับแต่ว่าโดนแสนตัดซ้ายลำตัวไปสองหมัดถอยเอาไว้แล้วครับ โดนท้องทีไรนี่ ออกอาการทุกทีครับอิโอกะ แสนลุยครับสามหมัดซ้อนๆยิงขวาโอ้โหเต็มๆครับ อิโอกะนี่หลังจากไฟกับแสนนี่แล้วก็ยังมีโอกาสได้ชิงแชมป์โลกอีกหลายครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิงรุ่นนี้เส้นนี้นี่แหละครับก็ชิงกับโฮเซ่บูนินยานะครับ คนที่เอาชนะแสนไปนะครับในภายหลังนะแต่ว่าก็อกหักครับแพ้ไป แล้วก็มีโอกาสข้ามไปชิงรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้านะครับของ ดับเบิลยู บี เอ ด้วย นะครับแต่ว่าก็แพ้ซาโตชิอิดะไปอีกนะครับนักชกเพื่อนร่วมชาติ แล้วแขวนนวมไปในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ขณะที่แสนนี่หลังจากเสียแชมป์โลกให้โฮเซ่โบนินยานะครับคือหลังจากไฟต์นี้แสนป้องกันได้อีกสามครั้งนะครับแล้วก็ไปเสียให้กับโฮเซ่โบนินยา นะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หรือว่าหนึ่งปีหลังจากนี้ครับ หลังจากนั้นอุ่นเครื่องอีกร่วมยี่สิบครั้งครับแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ชิงแชมป์โลกครับน่าเสียดายครับแต่ว่าดูตรงนี้ก่อนครับแสน ซัดเข้าไปเป็นชุดนี่อิโอกะเริ่มจากเข่าอ่อนอีกแล้วครับ ยกเจ็ดนะครับ โดนซ้ายอิโอกะไปหมัดหนึ่งแสนงัดอัปเปอร์คัต โดนซ้ายมันโอ้โหซ้ายเต็มๆครับ วันนั้นนี่ว่ากันว่าถ้าถ้าเปลี่ยนจาก พลังกำปั้นของแสนเป็น นักชกที่หมัดหนักกว่าอย่างพิชิตสิทธิ์บาวจันทร์หรืออะไรทำนองนั้นนี่โหอิโอกะน่าจะไปนานแล้วครับ แต่วันนี้นี่นี่ก็โดนเยอะนะครับแต่ว่ายืนอยู่ได้ด้วยหัวใจเหมือนกันนะครับอิโอกะ พยายามจะสาวมาสู้โดนขวาแสนซ้ายอีกหมัดหนึ่งเต็มเต็มขวาอีกหมัดหนึ่งต้องถอยครับโอ้โห ชุดนี้นี่เต็มเต็มทุกหมัดครับ ยกเจ็ดครับนาทีสุดท้ายเข้าเชือกอีกแล้วครับแสน หลังติดเชือกนี่จะโดนไปชุดครับขวาเต็มเต็ม รอดไม่รอดครับอิโอกะ พยายามจะสาวสู้ครับ อิโอกะนี่ก็หัวใจล้านเปอร์เซ็นต์จริงๆครับแข็งใจ ต่อยเป็นชุดเหมือนกันครับแต่ว่า ชักจะเริ่มไม่ระคายผิวแล้วครับแสนลุยต่อครับ ขวาอีกหมัดหนึ่ง ลุยเข้าไปแสนอัปเปอร์คัต โดนอัปเปอร์คัตซ้ายอีกหมัดหนึ่งโอ้โหผงะไปเลยครับอิโอกะ ถึงกับก้นเตี้ยครับซ้ายเต็มเต็ม ยกที่เจ็ดครับปลายยกเต็มทีแล้วครับโดนซ้ายอีกหมัดหนึ่งอัปเปอร์คัตขวา โอ้โห โดนนี่ ต่อเนื่องจริงๆครับแทบจะ เหมาทั้งยกนะครับยกนี้โดนขวาอีกหมัดหนึ่ง เฉียวไปนิดเดียวเอาไม่เชาเพลิน ขอเวลาครับมาเรียกเชิญพบแพทย์หน่อยครับที่ตาซ้ายนะครับมีแผล หมอขึ้นมาดูหมอดูเร็วเหลือเกินครับ แหมแฟนมวยญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะบอกหมอดูนานๆหน่อยก็ได้ครับแต่ว่าก็ให้ชกต่อได้ครับยกที่แปดครับดูกันต่อ แสนนี่คุมสถานการณ์มาได้โดยตลอดนะครับตั้งแต่ยกสาม สี่ ห้านะครับ มาถึงยกเจ็ดก็ยำใหญ่ครับยกแปดครับดูกันต่อ อิโอกะไหวไม่ไหวครับ แสนเดินโยกศีรษะเข้าไป ดูครับ ก่อนชกนี่หลายคนก็กังวลนะครับแสนก็ ไปไฟนั้นนี่ก็ลดน้ำหนักพอสมควรครับแล้วก็เป็นการออกนอกบ้านครั้งแรกนะครับ เรื่องของความตื่นเต้นความกังวลนี่โดยเฉพาะมีข่าวว่านอนไม่หลับด้วยนี่แหละครับแต่ว่า พอถึงวันชกจริงเนี่ยครับแข็งแกร่งครับแสน เอาละครับอิโอกะชุดนี้สวยครับอัปเปอร์คัตซ้ายแล้วก็ฮุกขวา ขวาอีกหมัดหนึ่ง แสนตัดลำตัว คือเดินเข้าไปด้วยความมั่นใจครับมั่นใจว่ากำปั้นของอิโอกะนั้นทำอะไรก็ไม่ได้แน่ๆครับ ตัดขวาล่างอีกหมัดหนึ่ง โดนท้องทีก็สะดุ้งทีอิโอกะโดนอัปเปอร์คัตขวาอีกหมัดหนึ่งครับโอ้โหสวยครับ นี่แหละครับยืนกันใกล้ๆครับระยะประชิดนี่แหละครับงัดขึ้นไปนี่ ขวาอีกหมัดแหมไม่โดน ฟันยางจะจะคับปากแล้วครับอิโอกะรัวเข้ามาครับแหมแสนก็รัวคืนครับไม่ยอมครับ คู่นี้นี่ แทบจะไม่มียืนดูเชิงวงนอกกันเลยนะครับ ยืนปักหลักปลายเท้าชนปลายเท้าศีรษะชนศีรษะซัดกัน เกือบจะตลอดเวลาครับ สภาพร่างกายใครอ่อนเนื้ออ่อนนมนี่ลำบากโดนขวาไปเมื่อสักครู่ครับเข่าอ่อนโดนอีกหมัดหนึ่ง อิโอกะหมดยกพอดีครับโอ้โหรอดไปครับยกที่แปด ยกเก้าครับออกจากมุมมานี่พี่เลี้ยงต้อง ดึงเวลาหน่อยครับใส่ฟันยางช้าหน่อยครับ โอ้อิโอกะโดนหนักเหลือเกินครับยกที่แล้ว แสนนี่ ไม่มีถอยครับเดินติดๆเลยครับสมัยชกมวยไทยนี่ชื่อเดินหน้าโล่เงินนะครับแหมบ่งบอกได้เป็นอย่างดีครับ ถึงสไตล์การชกนี่แหละครับ เรียกว่าชื่อจริงนามสกุลจริงอย่างคุณสมชายเชิดฉายนี่แหม ทะเบียนราษฎร์อาจจะผิดพลาดกันได้ครับแต่ว่าแหม ชื่อหรือฉายาในการชกมวยนี่มันผิดกันไม่ได้ครับเดินหน้าโล่เงินครับเดินจริงๆครับแสนไปนี้ อัปเปอร์คัตซ้ายฮุกซ้ายอัปเปอร์คัตขวาไม่โดน โอกาสนี้ก็ยังมี footwork นะครับแต่ว่าดูโหยโหยไปเยอะแล้วครับ เอาแล้วครับยิงหนึ่งสองสามสวยครับอิโอกะ แสนก็เบียดตัดลำตัวเข้าไปครับเนี่ยครับ พอดันเข้าเชือกแล้วตัดลำตัวได้นี่อิโอกะก็หยุดทุกทีครับโดนขวาไปอีกหมัดหนึ่งขวาอีกหมัดหนึ่งขวาอีกที นิ่งมาแล้วครับอิโอกะขวาลำตัวขวาบนอัปเปอร์คัตขวาขวาอีกหมัดหนึ่งโอ้โหชุดใหญ่ครับชุดนี้ เน้นๆครับโอ้โหอิโอกะเหมือนช็อตนะครับไม่รู้จะทำยังไงครับกอดก็ไม่กอดโอ้โหเพิ่งจะนึกได้ครับ โอ้โหโดนไปเป็นสิบหมัดเลยครับเมื่อสักครู่โดยที่ไม่ได้ปิดป้องไม่ได้ตอบโต้เลยครับอิโอกะ โอ้โหที่มุมทีมงานของอิโอกะนั่นก็ลุ้นกันใหญ่ครับ เห็นแวบๆเมื่อสักครู่ครับคนมีหนวดหนวดนะครับยืนอยู่ข้างหลังเสาตรงนั้นคือกลินสุดะครับ ลูกพี่ใหญ่ของอิโอกะ เรียกว่าปลุกปั้นกันมาตั้งแต่เริ่มชกมวยนะครับ เอาละครับ ผ่านมรสุมไปเมื่อสักครู่นี้ครับอิโอกะโดนไปชุดใหญ่ครับ ฟื้นขึ้นมาได้อีกหน่อยหนึ่งโดนอัปเปอร์คัตขวาลำตัวไปอีกหมัดหนึ่ง นี่ครับพยายามจะแข็งใจครับสาวหนึ่งสองสามสู้ครับ แต่ว่าสกัดแสนไม่ค่อยจะอยู่เลยครับโดนล่วงลำตัวไปอีกสองหมัด โอ้ดูครับที่มุมมีโอกาสนั้นหน้าเครียดกันหมดแล้วครับโดนขวาลำตัวไปอีกหมัดหนึ่ง ไหวไม่ไหวครับอิโอกะยกเก้า อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายนะครับโดนซ้ายขวา แสนนี่ก็ติดติดเลยครับไม่ปล่อยให้พักเลยครับไม่ให้หายใจหายคอครับ เบียดตลอดอัปเปอร์คัตขวา ชั่วโมงนั้นนี้ร่างกายแข็งแกร่งจริงๆครับซ้อมไม่ดีครับต่อยได้เบียดได้ไม่มีหมดเลยครับแสน ยังกระปรี้กระเปร่าครับขณะที่อิโอกานี่โดนแต่ละทีโงนไปเงนมาครับ แสนติดเข้าไปยิงขวาลำตัวหมดยกครับยกที่สิบครับดูกันต่อ มวยคู่นี้กำหนดสิบสองยกนะครับแต่ว่า ยกสิบเอ็ด สิบสองไม่มีครับจบกันที่ยกนี้แหละครับจบอย่างไรติดตามครับ อิโอกะนั้นโดนยำใหญ่มาหลายยกแล้วนะครับ แสนจะเผด็จศึกได้หรือเปล่าครับดูอีกทีครับ ติดเข้าไปครับยิงขวากระเด็นไปติดเชือก ตัดซ้ายลำตัวไปอีกหมัดหนึ่งแสน ยิงขวา อิโอกะนี่ก็จะก้าวขาไม่ออกแล้วครับ โดนเข้าไปนี่มันแรงมันหายไปเยอะเลยครับโดยเฉพาะยิงโดนตัดลำตัวเนี่ยนะครับ โอ้เป็น อาวุธที่ ทำอันตรายโอกาสเยอะที่สุดแล้วครับไฟนี้ เอาละครับสาวหมัดสู้โอ้เสียงกองเชียร์ญี่ปุ่นก็เฮขึ้นมาใหม่ครับ นักมวยตัวเองพอต่อยได้ครับแต่ว่าถ้าดูนี่แทบจะไม่มีน้ำหนักแล้วครับ ต่อยแสนแสนไม่ยุบครับโดนของแสนเข้าไปบ้างนี่โครงเคลงโครงเคลงครับอิโอกะ ยิงขวาลำตัวตอนเขาเฉยแล้วครับ อัปคัตยิงขวาลำตัว เสียงดังสนั่นเลยครับเมื่อสักครู่ซ้ายอีกหมัดหนึ่ง แล้วก็ไม่ปิดไม่ป้องซะด้วยครับอิโอกะ ยืนแลกกับแสนเนี่ยครับโอ้โหยิ่งโดนยิ่งเจ็บยิ่งช้ำเข้าไปเรื่อยๆครับ แสนยิงขวาอิโอกะต่อยขวาไม่โดน ผ่านไป ครึ่งยกกว่าๆเลยครับยกที่สิบ แสน ติดเข้าไปครับมาพัดขวาลำตัว งัด อิโอกะแหมพยายามจะยังมี footwork นะครับพยายามจะพริ้วครับแต่ว่า พอโดนนี่ก็ เต้นไม่ออกครับ น้ำหนักหมัดนี่ไม่เหลือเลยครับอิโอกะ อัปคัตขวาแสนขวาอีกหมัดหนึ่ง ขวาอีกหมัดหนึ่งเอาละครับ จุดนี้ ยืนอยู่กลางเวทีครับโดนซ้ายแสนประมาณหนึ่งซ้ายอีกหมัดหนึ่งขวาอีกหมัดหนึ่งงัดอัปคัตขวาขวาอีกหมัดซ้ายอีกหมัดไปแล้วครับโอ้โหในที่สุดครับ เรียมเหลือทนแล้วนั่นครับโอ้โหโอกาสโดนไปเยอะจริงๆครับ มิเชลเพลินนับครับ แปด เก้า ไหวไหมครับอิโอกะ ไหวไหมครับมิเชลเพลินเช็ดนวมให้ชกต่อครับแต่ว่าโอ้โหอิโอกะไม่ไหวครับมิเชลเพลินเห็นอิโอกะเป๋เข้าเชือกนี่กระโดดขวางเลยครับตัดสินใจถูกต้องครับก็เป็นนั้นว่าแสนสอเพลินจิตครับ การตำแหน่งแชมป์โลกเอาไว้ได้นะครับโดยการชนะ ที เค โอ ฮิโรกิอิโอกะในยกที่สิบนะครับ แล้วก็หลังการชกครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับซึ่งทอดพระเนตรการชกของแสนผ่านทางโทรทัศน์ในไฟต์นี้ก็ได้มีพระราชสารผ่านมาทางสถานกงสุลไทยณนครโอซาก้าแสดงความยินดีกับแสนและคณะด้วยนะครับก็ถือเป็น ความปลื้มปิติและก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นนะครับของ นักชกขวัญใจชาวไทยครับแล้วก็นี่คือไฟต์คลาสสิกประจำสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์หน้าจะเป็นคู่ไหนมาติดตามกันนะครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ